ถ้าพูดถึงความสำเร็จเราทุกคนต้องการความสำเร็จที่ รวดเร็วนะครับ คงไม่มีใครหรอกครับที่บอกว่าโอ้โห ความสำเร็จเนี่ยเอาช้าๆก็ได้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ในยุคสมัยนี้ พร้าเล่มงามคงไม่ค่อยมีใครอยากได้ละอยากได้อะไรที่มันเร็วๆเพราะเราอยู่ในสังคมที่รีบเร่งนะครับ คราวนี้ ทำไมมีน้อยคนเหลือเกินที่ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นฉับพลันนะครับมันเหมือนกับว่าคนบางคนเนี่ย เขาสั่งสมบารมี <laughs> สั่งสมบุญมาเยอะหรืออย่างไรทำไมถึงเวลาเนี่ยดูว่าความสำเร็จมันง่ายดายเหลือเกินนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกัน ว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งต้องการความสำเร็จที่เร็วๆเนี่ย เราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างและอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้ความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ คราวนี้อย่างแรกเลยที่เราจะคุยกันก็คือความสำเร็จ คำว่าความสำเร็จเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะ ผมเองในตอนช่วงแรกในตอนที่ทำงาน ทำงานประจำเนี่ยนะครับผมก็เป็นพนักงานประจำเหมือนกับพวกเราทั้งหลาย งานประจำที่ทำครั้งแรกเลยนะครับก็เป็นงานที่ใฝ่ฝันมาตลอดเป็นงานที่รักอยากทำเกี่ยวกับ production ใฝ่ฝันอยากทำงานวงการโทรทัศน์ ซึ่งดูเหมือนว่าวิถีที่มันจะได้ทำงานตรงนี้มันเป็นวิถีที่มันไกลเกินเอื้อมมากเลยนะครับคราวนี้อะไรที่มันรู้สึกว่ามันยากอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกว่ามัน มันยากสำหรับเรามันช้ามันสำเร็จยากนะครับอย่างตอนนั้น วงการโทรทัศน์เมื่อย้อนกลับไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ มันไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้ที่เราพูดถึงควอนตัมกันมากขึ้น มันเหมือนเป็นค่อนข้างจะเป็นลักษณะของ Fixed Mindset ว่า ถ้าทำอาชีพนี้คุณต้องเรียนจบ คณะนี้ ยิ่งได้เรียนคณะนี้จากมหาวิทยาลัยชั้นนำที่ได้รับการยอมรับเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ทำงานเนี่ยมันก็มากขึ้น ก็ไม่ได้มีการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริงเพราะว่ามันเป็นความเชื่อที่มันสืบต่อกันมาแล้วว่าการได้เรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำซึ่งส่วนใหญ่เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ย ก็จะมีโอกาส อย่างผมอยากทำรายการโทรทัศน์ก็ต้องจบ สื่อสารมวลชนหรือว่านิเทศศาสตร์ตอนนั้นน่ะมันก็มีแค่จุฬาธรรมศาสตร์แล้วก็มีที่มช.อัตราการแข่งขันก็สูง แล้วเวลาที่เราจะแข่งขันอะไรในชีวิตนี่นะครับ มันรวมถึงเรื่องมันรวมถึงเรื่องที่เราไม่ถนัดด้วยอย่างเช่นตอนที่สอบ เอนทรานซ์ เนี่ยมันก็คือวิชาคณิตศาสตร์ ที่ผม ยอมรับเลยว่าผมไม่มีความถนัดเลยมันก็จะไปตัดสินตรงนั้นดังนั้นชีวิตเราเนี่ย มันจะสำเร็จเร็วหรือช้ามันตัดสินอย่างแรกเลยก็คือว่าคุณพัฒนาเรื่องที่คุณไม่ถนัด ได้เร็วหรือไม่ คุณจดจ่อที่จะทำมันซ้ำๆจนคุณ ทำมันได้ดีขึ้นหรือไม่ ส่วนไอ้เรื่องที่เราถนัดไอ้เรื่องที่เรามีความพึงพอใจที่จะทำนะเราก็ทำมันอยู่แล้ว นี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญเหตุผลหนึ่งที่ความสำเร็จมันเกิดขึ้นช้า เพราะ เรามัวแต่ไปทำในสิ่งที่เราถนัด แล้วก็ไม่ทำสิ่งที่มันไม่ถนัด แต่สิ่งที่มันไม่ถนัดเหมือนผมยกตัวอย่างการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในช่วงนั้น พอคิดว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันมันไม่ถนัด เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด โห แต่กว่าจะฝืนใจความเชื่อข้างในให้มันดีที่สุดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใครไม่เจอกับตัวก็คงลำบาก อันนี้พูดถึงในยุคก่อน จะทำงานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนก็ต้องจบนิเทศศาสตร์จบอะไร ผมก็มานั่งย้อนดูชีวิตผม ซึ่งผมก็ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ชีวิตมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ ผมจะมีช่วงชีวิตระยะหลังๆนี่นะครับ มันเป็นช่วงที่ฝรั่งเขาเรียกว่า quantum jumping นะ quantum jumping เนี่ยมันเป็นการอธิบายเชิง ศาสตร์กลศาสตร์ควอนตัมนะครับควอนตัมเนี่ยก็คือ มันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ การสร้างความเป็นไปได้ให้กับชีวิตเนี่ย มันคือการก้าวกระโดดทางจิต แต่ก่อนที่เราจะไปถึงลักษณะของชีวิตที่มันก้าวกระโดดพลิกผันนี่นะครับในทางที่ดี ผมก็จะมีข้อสังเกตมาฝากนะครับว่าถ้าชีวิตคุณ ก้าวกระโดด ในทางควอนตัมแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการอย่างไรนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงวิธีการที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวมานะครับว่า โลกในยุคก่อนค่อนข้างจะเป็น fixed mindset ต้องเรียนคณะนี้เพื่อทำงานคณะนี้ตอนนี้ โลกเป็น Open Mindset ละ คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแม้ว่าไม่ได้เรียนจบในคณะนั้นมานะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงว่าตอนที่ผมทำงานทางด้านสื่อสารมวลชนเนี่ย ความใฝ่ฝันของผมที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดเลยเนี่ยแล้วมันก็สอดคล้องกับทฤษฎีแล้วก็กฎของ quantum jumping ก็คือ คุณต้องไม่หยุดใฝ่ฝัน คุณต้องรู้สึกถึงสิ่งที่คุณใฝ่ฝันด้วยความสุข มันอาจจะยังไม่เกิดเป็นจริงในรูปของวัตถุการงานตำแหน่งที่คุณต้องการ แต่เวลาที่คุณนึกถึงความฝันของคุณที่คุณอยากจะได้อยากจะเป็นเนี่ย มันต้องนำความสุขมาสู่คุณ คือต้องคิดจนมีความสุข เวลาที่ทำเนี่ยมันอาจจะอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณต้องทำอะไร แต่สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก่อนเลย อันดับแรกคือ คุณต้องคิดให้มีความสุข คุณต้องรู้สึกแล้วมีความสุข ในตอนที่ จบมาแล้วก็ทำงานใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ พอดีตอนนั้นมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยนะครับก็เปิดเกี่ยวกับเรื่องของนิเทศศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยพายัพพ่อก็ พาผมไปสมัครเรียนอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่นั่น ไอ้ความรู้สึกที่เราไม่มีเท่าคนอื่น มีน้อยกว่าคนอื่น สมัยนั้นยุคสมัยนั้นน่ะมหาวิทยาลัยของรัฐบาลดูไงก็มีภาษีมากกว่าเนี่ยนี่คือนี่คือความรู้สึกที่มันกดทับกดข่มตัวเอง รู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะผมก็เป็น แต่ยุคสมัยนี้มันก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปไปในทางที่มันดีขึ้น มันอยู่ที่ตัวเรามากขึ้นเห็นไหมยุคสมัย คราวนี้ พอเข้ามาทำงานวงการโทรทัศน์เนี่ยความใฝ่ฝันสูงสุดที่ผมมีอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คนอื่นอาจจะนึกถึงว่าได้ทำกับบริษัทดีๆ มีเงินเดือนดีๆนะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ผมอยากมีประสบการณ์ว่าถ้าผมได้เป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์ ผมได้ทำในแบบที่ผม อยากจะทำไอเดียอะไรก็แล้วแต่ที่ผมอยากจะทำเนี่ย ผมจะได้ทำมัน ถ้าผมเป็นเจ้าของ ผมก็คิดโดยที่ไม่ได้รู้ว่าหลักการตลาดหลักการขายโฆษณา มันต้องตามใจคนที่มาลงเงินโฆษณา ผมไม่สนใจ ผมไม่มีประสบการณ์ ผมเลยไม่ได้คิดตรงนั้นนะครับ และผมก็ไม่ได้หาความรู้วิธีการได้ว่าผมจะเป็นเจ้าของรายการโฆษณาได้อย่างไร เอ้ยผมจะเป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์ได้อย่างไร หน้าที่ผมก็คือดำรงความมุ่งมั่นความปรารถนาเอาไว้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะตอนที่ทำงานอยู่กับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนก็ย้ายบริษัทได้ทำงานดีๆ แต่เราบางทีมันรู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งที่เราคิดถึงที่เราฝันเนี่ย มันเป็นจริงได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ หลักการก็คือคุณต้องรักษาความมุ่งมั่นความปรารถนาเอาไว้ แรงบันดาลใจความมุ่งมั่นความปรารถนาเนี่ยท่านนโปเลียนฮิลกล่าวไว้ว่า มันเป็นสิ่งที่ทุกคนลงทุนได้ ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน แต่เราไม่ค่อยลงทุนทำกัน ท่านยกตัวอย่างว่า ลูกชายของท่านเนี่ย เกิดมาไม่มีใบหูนะครับ แต่ท่านก็สร้างความเชื่อให้กับลูกชายของท่าน ด้วยการบอกกับลูกชายเสมอว่า เธอได้ยิน ท่านปฏิบัติต่อลูกชายของเธอเหมือนกับเด็กทั่วไป พูด ไม่ใช่แบบว่าไม่พูดหรือใช้ภาษามือ ท่านสื่อสารกับลูกของท่าน ราวกับว่าลูกของท่านได้ยินแล้ว และคิดดูว่าคนคนหนึ่งปฏิบัติกับลูกแบบนั้นเนี่ยนะครับ แล้วลูกกับพ่อมันมีสายสัมพันธ์ที่ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีสื่อออนไลน์ ความรู้ต่างๆ ก็ได้มาจากพ่อแม่ที่สืบทอดกันมา ลูกก็มีความรักความเคารพพ่อแม่อยู่แล้ว อันนี้คือความเชื่อ ดังนั้นสิ่งที่ออกมาจากปากการกระทำของพ่อแม่ ลูกย่อมมีพลังความเชื่อสูงสุดนะครับ อันนี้ ยุคนี้อาจจะลดทอนลงเพราะว่าเรามี Google มีอะไรมากขึ้น แล้วก็ relationship ระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยอาจจะห่างหายไปไม่เหมือนยุคนั้นนะครับ ใครรู้ก็พัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ เพื่อให้ชีวิตลูกของคุณหลานของคุณดีขึ้นนะครับ คราวนี้ ท่านนโปเลียนฮิลปฏิบัติต่อลูกของท่าน ราวกับว่าลูกของท่านเนี่ย ได้ยิน เราทำได้ไหม นี่คือความมุ่งมั่นความปรารถนา นะครับ ใครสนใจอยากได้หลักการในการใช้ชีวิตนะครับ ตอนนี้โค้ชตุ๊กตาก็มีคอร์ส สิบเจ็ด กุญแจไขความมั่งคั่งนะครับ นี่คือหลักการในการที่ถ้าคุณมีหลักแล้วคุณง่าย ผมบอกเลย และที่สำคัญ มีคลิปจูนจิตนะครับ คลิปจูนจิตคราวนี้มันเป็นอีกระดับหนึ่งเลย ทุกคนสามารถเข้าไปฟังได้ง่ายๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าการพัฒนาทางจิตมันพัฒนาเพิ่มขึ้นนะหมายความว่าความสามารถในการอธิบายหรือพูดเรื่องยากให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้น อันนี้แหละคือคนที่เข้าใจจริงนะครับ แล้วก็การจูนจิตในครั้งนี้นะครับ ก็ได้จากประสบการณ์ตรงของผม ซึ่งมันจะส่งเสริมให้ท่านเรียนบทเรียนต่างๆ และนำกับและนำไปใช้กับชีวิตที่อย่างรวดเร็วนะครับ อ่านั่นก็เป็นเครื่องมือในการที่เราจะเสริมความมุ่งมั่นความปรารถนานะครับ ทีนี้พอเรามีความมุ่งมั่นความปรารถนาแล้ว เหมือนอย่างชีวิตผมเนี่ยอยากเป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์ เราก็มาดูสิว่าผมมีเงินแค่ไหน เงินเนี่ยถ้าเราติดที่เงินนี่จบเลย เราจะไม่สามารถดำรงความมุ่งมั่นความปรารถนา ถ้าคุณไม่รู้จักที่จะยืนอยู่เหนือเงินนะครับ นี่ในช่วงเวลาที่ผมเริ่มต้นวัยทำงานเนี่ยมันก็มีความฝัน แต่เราก็สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ เรียนรู้ประสบการณ์ แต่ถ้าถามว่าความฝันสูงสุดของเราคืออะไร ถ้ามีคนมาถามผม ผมก็จะตอบเปรี้ยงได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องคิด เพราะมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ก็คือการได้ทำรายการโทรทัศน์เป็นของตัวเอง แต่ผมไม่รู้วิธีการหรอก ไอ้ตอนไม่รู้วิธีการนี่สำคัญ ผมก็ไม่ได้มีชีวิตแบบกังวลจะต้องค้นหาวิธีการ เพราะแพทเทิร์นที่มันเรียงกันมา ความคาดหวังของมนุษย์มันเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงนั่นหมายความว่า คุณจะต้องทำ A B C D F ถ้าความสำเร็จเป็นรูปตัว G good อย่างเงี้ย G O O D แปลว่าความสำเร็จ good เนี่ย A B C D E F คุณจะต้องเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด คุณถึงเรียกว่าความสำเร็จ อันเนี้ยก็คือความเชื่อของคนทั่วไป ยังไม่ใช่ quantum jumping แต่ก็ต้องมีประสบการณ์นะครับอ่าอย่างเช่น ต้องเรียนต้องเรียนดีเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ต้องเข้าคณะที่มันโอเค เพื่อจบมาทำงานที่สอดคล้องกับคณะที่เรียนมา และคุณจะเป็นคนเก่งได้รับการยอมรับ และเมื่อคุณขยันแล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จ อย่างบางงานเนี่ยถ้าเราไม่ได้จบมาในคณะนั้น มันก็ไม่ได้ทำงานนั้น อย่างเช่นทนายความเนี่ยเราไม่จบกฎหมายมันก็ไม่ได้แน่นอน สื่อสารมวลชนในอดีตก็เหมือนกฎหมายก็เหมือนทนายความ ถ้าไม่จบสื่อสารมวลชนมา โอกาสจะได้ทำงานก็น้อย นี่เป็นความเชื่อของมนุษย์ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้ว แต่บางอย่างมันก็ต้องเป็นเช่นนั้น อย่างเช่น อาชีพทนายความ คุณก็ยังไงคุณก็ต้องเรียนกฎหมาย แต่ถ้าอาชีพอื่นๆ ถ้าเรารู้ความจริง เราสามารถปรับตัวได้ คราวนี้ถ้าเราดำรงความมุ่งมั่นอยู่ เอาละในความเป็นจริงที่เราคิดตามคนอื่นเขา จากจุด A ไปจุด B ฉันต้องมีเงิน ผมต้องมีเงินมากแค่ไหนนะครับ โอ้แค่นั้นผมก็ไม่อยากจะไปสืบสาวหาความแล้วว่าในการลงทุนทำรายการโทรทัศน์ของตัวเองเนี่ยมันใช้เงินมากขนาดไหนความกลัวไงผมเลยไม่หาข้อมูล แต่ถึงขนาดผมไม่หาข้อมูลเนี่ยความมุ่งมั่นปรารถนาที่มันเป็นไฟจุดระเบิดในจิตวิญญาณของผมต้องระดับจิตวิญญาณไม่ใช่ระดับความคิด ความมุ่งมั่นปรารถนาระดับความคิดมอดไหม้เร็วมากคุณฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากคนอื่นเข้ามาคุณก็เลิกแล้ว แต่ถ้าคุณรู้วิธีถ่ายทอดความหวังแรงบันดาลใจลงไปในระดับจิตวิญญาณ ซึ่งการจูนจิตแบบส่วนตัวช่วยได้เพราะผมก็ผ่านการจูนจิตส่วนตัวมาเยอะมากในช่วงที่เรียนรู้การเป็นโค้ชแล้วแม้กระทั่งการโค้ชการจูนให้กับตัวเองผมก็ทำอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ การจูน แบบ private หรือว่าการจูนส่วนตัวการโค้ชแบบส่วนตัวเนี่ยมันจะทำให้ ไฟแห่งความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณเนี่ย มันลงไปประทับในจิตวิญญาณถ้าพูดแบบวิทยาศาสตร์ทางจิตก็คือ เอาข้อมูลความมุ่งมั่นนั้นน่ะ จากระดับของความคิดเรารู้ตัวว่าเราต้องการอะไรแต่มันไม่มีพลังผลักดัน พฤติกรรมของเราเนี่ยให้มันเคลื่อนลงไปสู่จิตใต้สำนึกเท่านั้นยังไม่พอ เวลาที่เราจะจะส่งอะไรลงไปในจิตใต้สำนึกคุณจะต้องเช็คนะครับว่า ไอ้ข้อมูลที่คุณต้องการจะใส่ลงไปในจิตใต้สำนึก มันสอดคล้อง กับความจริงหรือไม่ ความจริงไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณอยากได้ บางทีคุณอยากได้คุณอยากเป็นคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณไม่รู้เส้นทางวิธีการ ที่มัน ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดและทำให้ชีวิตของคุณมันสมดุล มันได้ทั้งความสุขได้ทั้งความสัมพันธ์ของครอบครัวได้ทั้งเงินได้ทั้งการยอมรับตัวเองและผู้อื่น บางทีส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่บางทีหรอก เรามองอยู่ด้านเดียวที่เราอยากจะได้และพอเราได้เราประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นครอบครัวมองหน้ากันไม่ติดคนรักทอดทิ้งชีวิตพังบางทีได้ความสำเร็จมาแป๊บเดียวล่มสลายเป็นกันเยอะนะครับแล้วเราก็กลายเป็นคนที่เบิร์นเอาดังนั้น มันไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็จะยัดเยียดความรู้สึกแรงมุ่งมั่นปรารถนานั้นลงไปสู่จิตใต้สำนึกมันต้องมีวิธีการที่เราจะเช็คว่าแล้วจิตเหนือสำนึกล่ะเขาเห็นด้วยไหม เวลาที่เรามุ่งมั่นปรารถนาและเราประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงอันนี้ต้องรู้รอบด้านนะครับ การโค้ชส่วนตัวการจูนส่วนตัวมันได้ข้อนี้แต่ก็ต้องผ่านการรวมกลุ่มอภิจิตมา อย่างน้อยที่สุดวันนี้ผมค้นพบสูตรแล้วว่า คนที่จูนส่วนตัวแล้วก็ได้ผลคนที่เรียนแล้วก็ได้ผล คือคนที่ มีสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนอันนี้สำคัญมากนะครับ คราวนี้ ผมก็อยู่ในเส้นทางนั้นความมุ่งมั่นปรารถนาเงินไม่พอผมก็เลยไม่คิด ผมก็เลยอยู่กับปัจจุบันที่ผมทำงานตรงไหนผมก็ตั้งใจที่ทำให้มันดีที่สุดดีที่สุดเท่าที่ผมรับรู้แล้วก็ทำได้นะครับแต่ความมุ่งมั่นน่ะมันจะเป็นตัวผลักดันให้เราไปสู่จุดนั้นยิ่งถ้าความมุ่งมั่นของคุณมันถูกปลูกถ่ายลงไปในจิตใต้สำนึก บางครั้ง เวที่คุณเปลี่ยนงาน เปลี่ยนเส้นทางเนี่ยคุณไม่ชอบ คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ นะครับเพราะคุณลืมความมุ่งมั่นความปรารถนาไปเราไม่ได้คิดมากพอแล้วเราก็ไม่ได้เชื่อว่ามันจะเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันมีพลังเยอะ คุณจะ ก้าวไปสู่จุดที่บางครั้งการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการมัน คุณต้องการอยู่ที่เดิมนี่แหละแล้วก็พัฒนาทำงานไปเรื่อยๆ ทำไมชีวิตต้องทำไมชีวิตฉันต้องเจอแบบนี้ ทำไมฉันต้องไปทำงานเมืองนอกต่างประเทศโดยที่เพื่อนๆ ได้เรียนต่อเพื่อนๆได้มีสังคมฉันอยากอยู่กับเพื่อนแต่ทำไมฉันต้อง ไปลำบากทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่เมืองนอก แต่มาถึงตอนนี้อันนี้ก็เป็นเคสที่ได้มาจูนส่วนตัวนะครับ แต่พอมาถึงวันนี้ เด็กสาวคนนี้ได้ย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองว่าในวัยเดียวกันเนี่ยเพื่อนเธอเป็นยังไงเธอเป็นยังไงสิ่งที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับก็คือสังคมการเรียนรู้ การเม้าท์มอยกับเพื่อนๆที่วัยเดียวกันอยู่โรงเรียนเดียวกันเธอเดินทางมาอยู่ที่อเมริกา แต่วันนี้เพื่อนของเธอก็มีชีวิตที่ กำลังจะเรียนจบ หางานทำ แล้วก็ทุกคนก็ใฝ่ฝันถึงสิ่งที่เธอมีก็คือเงินทองรายได้ความสัมพันธ์ที่ดี แต่เธอหลังจากที่ ทำงานที่อเมริกามาหลายปีได้มาจูนส่วนตัวได้ไปทำความชีวิตใหม่ เธอได้ตระหนักรู้ว่าเธอมีในสิ่งที่เพื่อนๆของเธออยากจะมี โดยที่เธอไม่ต้องไปเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม เวลาที่เราพูดถึงคนสำเร็จมักจะพูดถึงคนที่เรียนพาชั้นคนที่ ไม่ต้องแบบทนทุกข์ทรมานไม่ต้องทำงานห้าปีหกปีเข้ามาทำปีแรกก็สำเร็จเลยแต่คนเหล่านั้นจำเป็นจะต้องผ่านอะไรมาและที่สำคัญที่สุดความมุ่งมั่นปรารถนาต้องมี นะครับ เราอาจจะไม่ได้มีความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องของเงินทองแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะ ข้อที่สองนะมีความมุ่งมั่นแล้วข้อที่สองคือคุณต้องมีความมุ่งมั่นที่จะให้ชีวิตของผู้คนรอบข้างคุณดีขึ้น ยิ่งความมุ่งมั่นปรารถนาที่ทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้นและมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ลักษณะอาการของจิตที่คุณจะทำเพื่อตัวเอง มันจะเปลี่ยนไปเป็นการทำเพื่อผู้อื่นและตัวเองได้รับด้วยอย่างเช่น เราต้องการอย่างตอนผมทำงานสื่อสารมวลชนเนี่ยถ้าผมทำรายการโทรทัศน์แล้วคนดูได้ประโยชน์ผมจะชอบมาก ดังนั้นผมจึงเสาะแสวงหาวิธีการที่ผมจะได้ไปอยู่ในบริษัทได้ทำรายการที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ผมก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่ง เพื่อจะได้มีคนรับผมเข้าทำงานเห็นไหมผมได้ประโยชน์ก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมพัฒนาตัวเองให้เก่ง เพียงแค่ผมจะมีเงินเดือนมากที่สุดมากกว่าคนอื่น อันนี้ยังไม่ใช่พลังงานที่สอดคล้องกับกฎแรงดึงดูดที่มอบความสำเร็จให้เราแบบก้าวกระโดด เพราะคนที่ได้รับผลน้อยเกินไปคือตัวเรา และมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากความกังวลและขาดแคลน อันเนี้ย ผมก็ ไม่รู้ว่าสูตรมันเป็นอย่างนี้ แต่ความรู้สึกของผมตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือ อยากให้ผู้คนได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นปณิธานที่มันถามว่ามันเกิดขึ้นจากไหน เกิดขึ้นจากคุณแม่ คุณแม่ชอบอ่านหนังสือ อย่างชื่อผมเนี่ยก็ตั้งจากคุณหมอภัคพงศ์เป็นนิยาย แล้วก็ทำเพื่อผู้คนเพื่อคนไข้ แม่ก็ตั้งชื่อผมเนี่ยปณิธานที่เกิดจากการส่งต่อจากคุณแม่คุณพ่อ มันมีผลนะครับกับสิ่งที่คุณคิดคุณพูดคุณทำ นะครับ แรงบันดาลใจผมก็มาจากนี้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อ่านนิยายเรื่องนั้น แต่คลื่นความถี่ที่แม่ส่งมาให้ตั้งแต่ผมอยู่ในท้อง แม่อ่านนิยายเล่มนี้ตั้งแต่อยู่ในท้อง มันเข้าไปในจิตของผมเรียบร้อย เห็นไหมครับว่าเรื่องของจิต เรื่องของพลัง เรื่องของความรู้สึก ถ้าคุณหมั่นในการที่จะปลูกฝังอยู่ในชีวิตของคุณเรื่อยๆเนี่ย มันมีผลมากเลย และอย่างที่สาม มีความมุ่งมั่น มีความปรารถนานะคะ อย่างที่สองก็ไปทบทวนกันดูนะครับ ใครจำได้ก็ช่วยพิมพ์หน่อย ข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ ข้อสามก็คือคนที่คุณคบด้วย เพราะผมมีเจตจำนงแบบนี้ ผมมีความมุ่งมั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะอยู่ กับคนที่เขามองไปในทางเดียวกัน อยากเก่ง อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ใช่ แต่เขามีความฝันที่ใหญ่ ผมก็จะอยู่แวดล้อมไปด้วย อภิจิตที่เป็นแบบนี้ ก็เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลขึ้นมา ฐานของจิตผมก็จะกว้างใหญ่นะครับ แล้วพอค่อยๆเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนงานไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียว แต่เป็นโอกาสที่จะได้ทำตามความฝัน คุณจะเจอกลุ่มอภิจิตใหม่ และจนสุดท้ายเนี่ย ผมก็ได้สิทธิ์ ที่ผมมุ่งมั่นปรารถนาก็คือ มีพี่ที่แวดล้อมไปด้วยเจ้านาย พี่ที่รู้จัก และเขามีความใฝ่ฝันเหมือนกันคือสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากทำรายการโทรทัศน์เป็นของตัวเอง กว่ากว่าจะออกจากพนักงานประจำ กว่าจะเปลี่ยนงาน สองสาม ครั้ง จนมาเจอกลุ่มของนักธุรกิจเหล่านี้ ใช้เวลา เพราะ มันมีแต่ความมุ่งมั่น แต่ไม่รู้ how to ถ้าคุณรู้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเร็ว ยุคนี้เป็นยุคที่เร็ว ถ้ารู้สองอย่าง ถ้ามีความมุ่งมั่นความปรารถนาในระดับจิตใต้สำนึก และรู้ how to แล้วอยู่ในกลุ่มคนที่ใช่เนี่ยข้อเคล็ดลับข้อที่สามคืออยู่ในกลุ่มคนที่ใช่ แล้วก็ พี่เขาก็ไป มี connection แล้วก็ได้รายการ ซื้อเวลามา ยากแสนยากใช้เงินก้อนโตมหาศาลเห็นไหม ความมุ่งมั่นผลักดันให้ผมไปอยู่ในจุดที่ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมต้องออกแรงและความสามารถนั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่มีเงินมากพอ คุณไม่มีเงินลงทุนมากพอ คุณต้องมีความสามารถมาก คุณถึงจะยกระดับตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาต้องการความสามารถของคุณ แต่ถ้าความสามารถของคุณมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ใครเงินเดือนคุณก็น้อยโอกาสที่คุณจะเติบโตคุณก็น้อย ดังนั้นก็ถือว่าเป็น เป็นความโชคดีที่แบบว่า ผมอยู่กับความมุ่งมั่นและผมก็พัฒนาความสามารถ เรียนรู้ ใฝ่หาความรู้พัฒนาตัวเองตลอดจนพี่เขากล้าวางใจว่าเดี๋ยวพี่ไปซื้อรายการโทรทัศน์มา เดี๋ยวโจ้ ทำ proposal ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้มีเงินจ้างทีมงาน production เยอะมากดังนั้นโจ้อยากทำอะไรทำเลยโอ้โห มันเป็นไปตามความใฝ่ฝันของผมทั้งหมด ดังนั้นส่วนที่เหลือของชีวิตของผมก็คือการตั้งคำถามว่า ทำไมชีวิตผมมาถึงจุดนี้ได้ผมก็ได้รับคำตอบว่า มันมีบางช่วงของผม ซึ่งหลังๆเกิดขึ้นบ่อย ก็คือมันเกิดการก้าวกระโดดทางควอนตัม ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือ จิตสำนึกรู้ของผมมันมันอะไรล่ะมันยกระดับ มันตีความมันเข้าใจอะไรต่างๆเกี่ยวกับโลกใบนี้ผู้คนและตัวเองสามสิ่งนี้อ่ะแถมมาอีกสามสิ่ง มันเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองผู้คนและโลกใบนี้ ถ้าคุณเข้าใจสามสิ่งนี้คุณเปลี่ยนได้คุณไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักคุณรู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่คุณรู้สึกว่าผู้คนรอบตัวคุณเนี่ย พร้อมที่จะช่วยเหลือ support คุณเพราะคุณต้องเป็นสิ่งนั้นก่อน คุณอยากได้รับสิ่งใดคุณคุณต้องให้ก่อน ถ้าคุณไม่ให้ เราก็ไม่ได้รับหรือได้รับน้อยนี่เป็นเหตุผลหนึ่งของความช้า พอเรามีความสามารถผมมีความสามารถผมสามารถที่จะ เขียน proposal เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะเขียน proposal เนี่ย ผมต้องผมต้องเขียน paper ในการที่จะเข้าประกวดแข่งขันเพื่อรับงานวิดีโอ presentation ให้กับองค์กรธุรกิจภาคการเงินต่างๆและพื้นฐานผมพัฒนามาจากการเขียนอยากเป็นนักเขียนเห็นไหมมันเกิดการสอดประสาน ความสามารถหนึ่ง คุณต้องอาศัยทักษะหลายอย่างและถ้าคุณมีเวลาพอที่จะพัฒนาพัฒนาทักษะแต่ละด้านเพื่อมันสอดคล้องกันกับความสามารถและความสามารถนั้นเป็นที่ต้องการ ของคนที่เขา มีในสิ่งที่คุณ ขาดโอกาสก็เกิดขึ้นแต่คุณต้องพัฒนาทักษะ ไม่ใช่นั่งอยู่ด้วยความหวังรอคอยไปมาสายมูมานู่นแต่ไม่มีทักษะอะไรเลย ไม่สามารถที่จะ ใช้ความสามารถใดๆช่วยเหลือผู้คนได้มากพอ พลังงานมันก็ยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ ผมไม่ได้รู้เรื่องนี้ทั้งหมด แต่ผมปรารถนาที่จะให้ผู้คนรับรู้เรื่องนี้ ผมก็ถามตัวเองมาตลอดตั้งแต่เรียนรู้การเป็นโค้ชว่า ผมมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ผ่านไป สิบเอ็ด ปีในเส้นทางนี้ ผมค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ ผมค่อยๆแปลรหัส แปลสัญญาณ ของความสำเร็จวิธีการต่างๆ จากนามธรรมมาสู่ลักษณะของ รูปธรรมจับต้องได้ เป็นคอร์ส เป็นการโค้ชส่วนตัว เป็นการจูนส่วนตัว และยังไลฟ์เขียนบทความต่างๆ เพื่อบอกผู้คนว่า ถ้าคุณอยู่ในระบบเนี้ย ถ้าคุณติดตามเพจยกใจ แล้วก็รู้สึกว่านี่เป็นจริตที่ตรงกัน ตลอดเวลา หก เดือน หนึ่ง ปี ไม่หนีไปไหน ลงคอร์สเพื่อใช้ในการพัฒนาชีวิต ลงทุนกับชีวิต แล้วก็เรียนรู้หน้าเพจฟรีไม่เก็บเงินเพิ่ม ถึงเวลาอ่ะ จูนส่วนตัว โค้ชส่วนตัว ลงทะเบียนกันมา ถ้าความใฝ่ฝันคุณมันยิ่งใหญ่ การลงทุนมันก็ต้องเพิ่ม เหมือนที่ผมลงทุนกับชีวิต ดังนั้นผ่านไป สิบเอ็ด ปี ผมก็ได้จิ๊กซอว์สำคัญ เริ่มได้คำตอบที่สามารถนำไปสู่รูปแบบการฝึกฝนได้อย่างง่ายๆนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่เรา กำลังเรียนรู้กันอยู่ในตอนนี้ คอร์สต่างๆ คนใหม่ได้เริ่มต้นจากคอร์ส สามสิบ วัน มีพี่คนหนึ่งแชร์ พี่จิ้มแชร์ไว้ ขอบคุณมากเลย บอกว่าครั้งแรกที่จะเก็บเงินมาเรียนคอร์ส สามสิบ วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตเนี่ย พูดแบบภาษาชาวบ้านก็แทบลากเลือด เงินไม่ได้เยอะเลย ค่าคอร์สไม่ได้ถึง โอ้โห ไม่ได้ถึงหลักหมื่น ไม่ต้องมาพูดถึงหลักแสน มันยาก แต่ เธอรับรู้ว่ามันยากก็เธอทำมา หลังจากนั้นพอเรียนคอร์ส สามสิบ วัน <laughs> ก็ขายที่ได้ ห้า ล้าน ที่มรดกขายได้ ห้า ล้าน โอ้โห แปดพัน แต่มันไม่ใช่เรื่องเงิน แปดพัน ที่ลง มันเรื่องเวลาและความตั้งใจ และมันเปลี่ยนพลังงาน จะขายอะไรได้ ถ้าสิ่งนั้นมีมูลค่าสูง จิตคุณต้องสูง ถ้าจิตคุณภาพจิต คลื่นความถี่ของจิตไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่คุณมี ต่อให้มีเพชรเม็ดงาม ต่อให้มีที่ดินขายได้เป็นล้านๆ ถ้าความถี่ของจิตคุณ ที่มันแสดงออกผ่านความคิดคำพูดการกระทำ มันไม่สอดคล้องกับพลังงานของที่ดินนั้น ก็ขายไม่ได้ อันนี้คือ เรื่องราวลึกๆนะครับ จากนั้นเธอก็เรียนคอร์สเจ็ดคัมภีร์ รู้สึกว่า ก็ขายบ้านขายอะไรได้อีกหกล้าน ลูกที่ ปรับพฤติกรรมอย่างที่เธอ Amazing มากนะครับ จากค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่นที่เกเร ก็เข้าที่เข้าทาง ใช้เวลาแค่เท่าไหร่เอง สองสาม ปีอะ แต่เธอฝึกจริงๆนะ เธออยู่ในระบบจริงๆ เธอหมั่นแชร์ เธอหมั่นให้ความรู้ประสบการณ์หลายคน เดี๋ยวค่อยๆแนะนำกันไปนะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกพวกเราว่า ความเร็วมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง แต่อย่างแรกที่คุณจะต้องเริ่มต้นแล้วก็ทำและเป็นสิทธิ์ที่คุณสามารถทำได้เลยก็คือ ขอให้รักษาความมุ่งมั่นปรารถนาที่คุณจะมีจะเป็นจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับครับ